สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่เรียน ประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2565ซึ่งงวดวันที่16สิงหาคม65นั้นคุณแม่เรียนผีนาก็มาบอก83ตรงๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้คุณแม่เรียนว่าฝันว่าผีป่ามาหามาบอกเลข คุณแม่เลี้ยงไปเก็บผักบุ้ง แล้วก็ไปขุดจิปม เรื่องจริงตกแลงมาคุณแม่เรียนฝันว่าเพิ่นมาบอกเลข 2 ตัวสิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันค่ะ คุณแม่เรียนเพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ฝนตกก็สิมีเสียงรบกวนเล็กน้อยก็ขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เรียนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะยินข่าวว่าแม่เรียนเป็นฝันดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็มี FC ใจดีเนาะครับเนาะ FC ใจดี ทำด็อกเตอร์ครับผมด็อกเตอร์แต๋วครับมอบเงินซื้อหมากซื้อผู้ให้แม่เรียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นขวัญกำลังใจให้แม่เรียนครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้ค่าน้ำมันรถเบาแอมรถทงน้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยสาธุ
สา ธุเด้อดอกเตอร์แจ๋วเอ้ย ตกบอนให้ก็ได้เกิดเป็นดีให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยมหาศาลเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเงินทองไหลมาเทมาร้อยเท่าพันเท่าให้เจริญเจริญกิจการรุ่งเรืองเด้อลูกหลาเด้อตกบอนให้ก็ได้เกิดเป็นดีให้ดียิ่งถึงกว่าเก่าให้เจริญเจริญเจริญสาธุสาธุทำมาค้าขึ้น
สาธุสาธุสาธุ ครับผม ครับสาธุสาธุเนาะครับเนาะ อัน ไม่เรียนอัน ฝันว่าจังไดบ่ครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับคุณแม่
โอ้ย อันที่แรกนั่นบ่ได้ฝันดอกว่าอันนั้นไปขุด จิโปมอยากจิโปม
ครับ
ก็เลยไปขุดจิโปม ไปขุดจิโปมผัดไปพ่ออันนี้น้อง พ่อห่วย โอ้ยผักบุ้งน่ะมีแต่ยอดงามๆเรื่องจริงได้นี่ก็เก็บเอามีแต่ยอดมัน ยอดงามๆจะรั่วจะเดี่ยอยู่เก็บเอามาบักหลายนั่นล่ะเต็มคุนั่นล่ะ ตกมายามมื้อแลงมาฝัน ฝันว่าเพิ่นว่า อันนั้นป้าป้าเจ้าไปเก็บผักบุ้งข่อย เจ้าคือบ่ขอข่อยแน่เพิ่นว่าแน่ ก็บ่ฮู้ล่ะเนาะว่าผักบุ้งก็เลยลงเก็บเอาก็บ่ได้ขออีหลีนั่นล่ะ ว่า ป้าขอโทษขออภัยเด้อล่ะเอ้ยว่า น่าเอ้ย มันได้เก็บเอาแล้วเฮ็ดจังไดก็เลยว่า
ครับ
เลยเก็บเอาผักบุ้งเก็บมาเต็มคูนั่นล่ะว่าสิเฮ็ดจังไดน้อว่า มันได้เก็บมาแล้วมันอยากหลายขอโทษหลายๆว่า สิฆ่าก็ตายสิหายก็ได้แหละว่ามันลูกหลานได้เก็บมาแล้วได้กินแล้วว่า
โอ
จักสิเฮ็ด้จังไดมาเข้าผันนั่น
ครับ
ก็เก็บมาก็เรื่องจริงนั่นล่ะแต่กุดที่โปงก็เห็นผักบุ้งก็เก็บมา
ไป ขุดขี้โปมนี่ก็ไปขุดอีหลี
ขุดอีหลีก็ได้บักหลายนั่นล่ะได้
อ๋อ
บัก
ครับ
หลายเติบมันล่ะได้100กว่าโตนั่นล่ะ
ครับ
กับผัก อันนี้ที่โปงมีตัวใหญ่ๆขุดมาก็ไปเห็นหนองน้ำก็เลยไปเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งก็ยอดงามงาวขาวจูนพูนอยู่
ครับ
ก็เลยเก็บมาเต็มคูนล่ะตกมายามมื้อแลงผ่อนมาฝัน ก็บ่คิดว่าสิได้มันสิฝันสิหยังดอกก็เลย ได้เต็มคูมานั่นล่ะโอ้ยเฮ็ดจังไดแล้วมันได้เก็บมาแล้วก็ได้กินเบิดแล้วว่าสิเฮ็ดจังไดว่า สิปรับไม้ใช้โทษก็สิยอมว่าสิฆ่าก็ตายสิหงายก็ได้ล่ะลูกได้เก็บมาแล้วว่ามันอยากว่า
มีความฝันนำบ่ครับ
ในความฝันนั่น
อืมแต่ไปเก็บ
ที่แรกนั่นก็เป็นความจริงอยู่บัดนี้มันเป็นความฝัน
อืม ไปเก็บนี่ไปเก็บอีหลีก็ไปขุดขี้โปมนั่นน่ะ
เก็บอีหลีกุดจิโปมกับกุดอีหลี
ครับ
ก็ได้มาบักหลาย
ครับ
เก็บผักบุ้งเก็บมาอีหลีตกมายามมื้อแลงก็มาฝัน
ครับ
เพิ่นว่าอันเก็บผักบุ้งคือบ่ขอแหน่คือบ่ขอข่อยแหน่โอ้ยว่า บัดนี้ลูกหลานสิเก็บสิยำสิจื้อไว้บัดนี้ไปบ่ได้หากินถึงแม้นสิไปขุดอีหลีหาอีหลีลูกหลานก็สิขอแล้วล่ะบัดนี้ว่า
อืมครับครับครับ
ลูกหลานบ่ได้ขออีหลีขอโทษขออภัยว่าสิเฮ็ดจังไดลูกหลานก็สิยอมว่า
โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
เอ้าเจ้ายอมรับแบบนี้ข่อยก็
ทางเป็น
ข่อยดีใจนำเพิ่นว่าข่อยลองใจเจ้าเบิดซุอย่างแล้วข่อยสิให้โชคเจ้าเด้อเพิ่นว่า
อืม โอ้
ฝันนั่น
ครับครับครับ
ก็ตกแรงมากก็มาฝันเพิ่นสิให้โชค62เพิ่นว่า
บอกเลยบ่ครับนี่
บอกเลยเป็นผู้หญิงได้มาบอกนั่น
ครับ
เพิ่นว่าข่อยสิให้โชคเจ้า62เพิ่นว่า
ครับ โอ้
62ให้ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
โอ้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 คือแปลกเนาะบัดครับ
ก็เลยได้โทรหาบ่าวแอมมันล่ะว่าโอ้ยว่า ก็บ่เคยฝันว่าเพิ่นสิมาบอกจังซี่นะ
อืมครับครับครับ
ก็เลยโทรหาเพิ่นว่าสิให้62เด้อเพิ่นว่าซื้อเอาเพิ่นว่า
ครับ เป็นผีหน้าบ่ครับหรือบ่แม่นเนาะบ่แม่นเนาะ
บอกบ่แม่นดอกคือเพิ่นสิผีป่าผีดงนั่นล่ะ
อืม
แนวไปขุดที่โฟมก็ได้หลายก็บ่ได้ขอเพิ่นอีหลีนั่นล่ะคือเทื่อไปหาเห็ดหาหาวก็ยกมือขอเพิ่น
อืมครับ
ไว้เห็นแต่เห็ดเด้ออันใดก็อย่าให้เห็นก็ว่าอยู่
โอ
นี่บ่ได้ขอเพิ่นอีหลีล่ะไปขุดเอาขุดเอาก็ได้หลายติ
้ ครับ
ไปขุดขี้โปมนั่นก็ไปพ้อหนองน้ำมันก็มีผักบุ้งมีแต่ยอดขาวจูนพูนอยู่ก็เลยเก็บเอาได้เต็มคุ
โอ้ครับครับบ่แม่นผีน้ำบ่คุณแม่
บ่ฮู้
เป็นผู้หญิงติบ่
เป็นผู้หญิงเพิ่นมาบอก
โอ้
เพิ่นว่าอันเจ้าไปเก็บผักบุ้งข่อย
ครับครับ
มาเจ้าสิว่าจั่งใดเพิ่นว่า โอ้ยบ่ฮู้แล้วขอโทษขออภัยหลายๆมันได้เก็บมาอีหลีว่าข้อยกินเบิดแล้วว่า
ครับ โอ้
ข้อยเอามาผัดกินเบิดแล้วว่าผัดสู่ลูกสู่หลานกินเบิดแล้ว
ครับครับโอ้ อืมครับครับ
จักสิว่าจั่งใดสิฆ่าก็ตายสิหงายก็ได้ล่ะมันได้เก็บอีหลีมันได้เอามากินเบิดแล้วว่า
ครับ
อันนั้นสิเฮ็ดจั่งใดข้อยก็เฮ็ดข้อยก็ยอมเบิดซุอย่างแล้ว เออคันเจ้ายอมรับจั่งซั้นก็ ข้อยก็ลองใจเจ้าเบิ่งแล้ว เจ้าก็คนดีคนซื่อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลย บอกเลข
ครับ
เพิ่นว่าซื้อเอา62เด้อเพิ่นว่า
62
62
ครับโอ้สาธุสาธุเนาะ
ซื้อเอา62เด้อเพิ่นก็ว่า
อื ม โอ้
ก็เลย
ครับครับครับ
เออจั่งซั้นก็สิซื้อลองเบิ่งก็เลยว่าเว้ากับเพิ่นน่ะ
ครับ
ก็บ่เคยคิดเคยฝันว่าสิได้มาฝันแบบนี้ดอก
อืมครับครับครับ ผีหน้ามาหาบ่ครับคุณแม่เลี้ยง
บ่ผีนาเพิ่นบ่ทันเห็นเพิ่นบ่ทันเห็นมางวด
อืมบ่ทันเห็นเนาะครับเนาะ
เออบ่ทันเห็นมา เห็นแต่ว่าไปเก็บไปหา
อืม
ขุดจิโปมมันละแล้วพ้อหนองน้ำก็เลยไปเก็บเอาอันนี้มีแต่ผักบุ้ง ผักบุ้งแนมบ่เห็นน้ำเลยยอดขาวจุนพูนจุนพีนมันสั้นจิงมงจิงเดงอยู่ก็เลยเก็บได้ปลายเว้ย
ครับ อืม ครับ
เก็บมาได้เต็มคุ
คือ อืมถึงน้ำฝนเนี่ยฝนก็ตกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ ตกแรงมากกับ
ต้องขอโทษขออภัยเสียงฝนเนี่ยลิ่นเบิดมื้อ ตกแรงมากจังได๋บ่ครับคุณแม่
ตกแรงมากผัดมาผันเลยล่ะเพิ่นว่าเจ้าไปเก็บผักบุ้งข่อย
อืม
บอกเพิ่นว่าเออข่อยก็เก็บอีห้ลีนั่นล่ะก็เลยว่า
โอ ยครับ อืมครับครับ
ข่อยเก็บได้คู่หนึงข่อยก็เอามาผัดว่า เอาผัดให้ลูกให้หลานกินว่าจะเฮ็ดจังไดแล้วสิฆ่าก็ตายสิหงายข่อยก็ได้ล่ะข่อยได้เก็บของเจ้าอีหลี ข่อยยอมรับผิดแล้ว
ครับ
เฮ็ดจังไดข่อยก็เฮ็ด
อืม โอ้ครับครับ
เพิ่นก็เลยว่าเออคันเจ้าวางซั่นก็ เจ้าซื่ออยู่เพิ่นว่า ข่อยก็สิบอกเลขเจ้าเด้อ62เพิ่นว่า
ครับครับครับแม่เลี้ยงโอ้ย
เพิ่นก็บอกเท่านี้ล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลย เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ย่างไป ย่างไปเฮาก็ย่างมาเฮือนเลยสะเดิด
ตื่นเลย
ลูกเออสะเดิดตื่นขึ้น
โอ้ ครับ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  แต่ผีหน้าบ่มาหาเนาะ
บ่ผีนาเพิ่นบ่ทันเห็นมา
ครับครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับแม่เลี้ยงเนาะ
เออ
อาจผีป่าผีดงเพิ่นมาให้โชคก็ได้เนาะ
สิจั่งซั้นก็บ่ฮู้ดอก
ครับอืม
ย้านแม่นอยู่
ครับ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 
แต่ว่าก็แนวเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยเนาะเทื่อนี้
อืม
เอา 62 เลย
บ่ได้เป็นปริศนาหยังเลย
บ่เป็นปริศนาเลยอาจารย์ก็สิบอกเลขเจ้าเด้อเพิ่นว่า
ครับ
62ก็เลยฟ้าวโทรมาฝนก็ตกลกลิ้นแหน่เพิ่นสิมาบ่น้อว่า
โอ้ยครับ <laughs> เสียง
เอาคันมาก็มาว่าคันมาก็สิบอกว่า
ครับ
มาเด้อว่าคันแม่นมาก็ดีนว่า
โอ้ครับครับ ก็มาคือเก่านั่นล่ะ
เลยโทรให้บอก
ครับ
โทรบอกให้มาล่ะ
ครับโอ้ยขอบคุณแม่เรียนหลายๆ
แต่ว่าฝันดีอยู่
ครับผม ฝนตกครับเสียงฝนอาจสิแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัยเนาะสังกะสี
ฝนตกลิ้นอยู่
ครับผมตกเบิดมื้อพายุเข้าแต่เมื่อวานครับท่านผู้ชม มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับคุณแม่
ก็มีเท่านี้แล้วก็ฝันเท่านี้
มีเท่านี้เนาะ
แม่น
ครับผมทะเบียนรถกับ83กับจังๆเนาะคุณแม่เนาะ83งวดนี้ผีหน้ามาขึ้นขี่รถเนาะงวด ก่อนๆน่ะเนาะผีหน้ามาขึ้นขี่รถ
แม่น เพิ่นมาขึ้นขี่รถคาบอยู่
ครับครับครับ
บัดนี้เพิ่นก็มาบอก62เอาตรงๆจักสิแม่นผีหยังก็บ่ฮู้แล้วผีเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็บ่ฮู้ล่ะ
62 นี่ อ๋อครับ อืมครับครับครับ
บ่ได้ขอเพิ่น ก็ยอมรับผิดอยู่
ครับครับบ่เป็นหยังครับแม่เรียนตั้งตาถึกแล้ว ก็มีโอกาสก็จังไปบอกเพิ่นอีกไปทำบุญทำหยังเนาะ
แม่น
ครับผม มีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
จั่งใดจั่งที่ขนคิงลูก
ครับ
โอ้ยให้ลาภให้รวย ทำ อันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุเด้อ
สาธุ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 
ให้ลาภให้รวยเด้อสา
ครับ
ธุสาธุ
ครับ ล็อก
โอ้ยเห็นอันนี้ซื่อซื่อก็ฮักคือลูกคือหลานล่ะล่ะ
อืม ครับเพิ่นก็อัน ร่วมทำบุญกับแม่เลี้ยงตลอดเนาะครับกับ FC ทุกๆคนนะครับทุกๆคน
แม่นฮัก FC ทุกคนก็เด่นขอให้เจริญเจริญขอให้เลขัเข้าเด้อให้ถือ
คร บสาธุสาธุสาธุ
ฮักคือลูกคือเต้า
ครับ
ลูกเต้ามาแต่ชาติปางก่อนนี่ดอกเตอร์แต๋วนี่คือนี่จะซื้อกับคนคิงลูกแล้ว
อาจจะได้ทำบุญร่วมกันกับ FC ทุกๆคนเนาะอุ้ยขนคิงลูกคือกันครับคุณแม่
อาจจะ แม่น โอ้ยน้องฮักคือลูกคือหลานแท้ๆเด้อนี่
นี่ล่ะ
ไปมาหาสู่แม่เด้อดอกเตอร์แต๋วเอ้ยสาธุ
โอ้ยขน หัวลุกเลยครับ
สุขภาพแข็งแรงร่างกายก็ให้เจริญเจริญร่างกายก็ให้แข็งแรง
อืม
ให้ลาภให้รวยไปหน้าเด้อ
สาธุสาธุสาธุครับผม
เฮ็ดอันใดก็ให้ร้อยๆเท่าพันเท่าให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมให้ได้ซอยเหลือคนจังซี่เด้อลูกเด้อสาธุสาธุสาธุเด้ออีแม่ทุนหัวเอ้ยสาธุ
ครับ ครับช่วยเหลือคนทุกคนยาก ทุกคนเนาะครับ FC เนาะ
ทั้ง FC เบิดทุกคนนั่นล่ะก็ให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อเพิ่นเข้ามาเบิ่งแม่ก็เด่นให้เพิ่นลาภเพิ่นรวยเพิ่นบ่ได้แนวนี้ก็เพิ่นได้ทางหนึ่งให้เพิ่นให้หุ่งให้เฮืองเหลืองเหลื่อมอันใดก็เด่น
ครับ
บ่แม่นว่าตั้งแต่นี่ก็เด่นล่ะซึ่ง
ครับ
FC เบิดทุกคนนั่นล่ะให้เพิ่นลาภเพิ่นรวยให้เพิ่น หาอันใดก็ให้เพิ่นได้เด้อให้วิตเคราะห์วิตโศกวิตโรควิตภัยให้เจริญรุ่งเรืองเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ครับ สาธุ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 
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ครับทำบุญร่วมกันจังได๋มาเจอหน้าพ้อหน้ากันเนาะครับเนาะ
จ้า จ้าสาธุสาธุสาธุเด้อ
ครับถือว่าเป็นบุญวาสนาแต่ปางก่อนครับ ครับกราบขอบคุณแม่เรียนได้หลายครับ สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เรียน คุณแม่เรียนไปเก็บผักบุ้งกับไปขุดจิปม ตกแลงมา เพิ่นมาทวง เป็นหยังคือไปเก็บผักบุ้งคือบ่บอกบ่กล่าวเพิ่นว่า แม่เรียนก็ขอโทษขออภัย เพิ่นก็ให้เลขแม่เรียนมาสองโตว 6262 ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1 ก.ย. 65ค่ะท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันมัน เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ